แล้วเรามาดูนะคะว่าวิธีทำยังไง ก็ใช้หลอด นะ แล้วก็บีบ พอบีบเสร็จแล้วก็ผ่า แบ่งครึ่งกัน ยาวประมาณ1นิ้วนะ ยาวประมาณ1นิ้ว นี่ แล้วเราก็บี้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็แบ่ง แบ่ง3ก็ได้ แบ่ง3ให้มันเท่ากัน นี่ก็เหมือนกัน เท่ากับแบ่งเป็น6กลีบนะ แบ่งเป็น6กลีบ ประมาณนี้นะคะ แล้วพอตรงนี้แบ่งเสร็จใช่ไหม ตอนนี้เราก็ตัด ลักษณะนี้เข้าไปในเนื้อนะ ตัดเข้าไปในเนื้อนิดนึง ยาวประมาณนี้ นี่ อีกข้างก็เหมือนกัน สูงต่ำไม่เท่ากัน ก็ตัดนะ ประมาณนี้ เราจะได้เป็นทำเหมือนใบอะ แล้วเราก็มา กางอันนี้ออก กางที่เราตัดไว้ 6แฉกออก กางออกนะ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกร ค่อยๆหมุน ค่อยๆค่อยๆ ดัดให้มันงอ แรงมากเดี๋ยวมันขาดนะ เนี่ย แล้วก็ดัดอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือช่วย ม้วนให้มันอย่างเงี้ย ลักษณะคือ แบบนี้ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ค่อยงอ แล้วก็ดึงที่เราตัดไว้ออกมา กางมาเลย 2อัน นะคะ ก็จะเป็นลักษณะใบ อีกหน่อย ขออีกหน่อย ไม่ค่อยงอเท่าไหร่ นี่ เรามีงอแล้ว จะได้เหมือนดอกไม้ เป็นดอกไม้ทนแดดทนฝนนะ ที่ฝนตกเนี่ยนะ ทนแดดทนฝน อยู่ได้นานเลย ไม่ต้องกลัว สีอาจจะซีดหน่อยเดียว แต่บอกได้เลยว่าอยู่ทนอยู่นาน ประมาณนี้ นี่ดอกไม้จากหลอดพลาสติก เป็นไงคะ ง่ายนะ ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ทำง่าย มีใบด้วย แล้วเราก็ไปเสียบตามต้นไม้ เสียบตามที่เราอยากจะให้มีดอก เราก็ไปตั้งแมปไปก็ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ จะโฟกัสหน่อย ดอกไม้หลอดพลาสติกค่ะ สักครู่นะ เอาล่ะ